โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับ ที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ วันนี้นะครับมารับชมรถที่เราทำการส่งมอบนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มที่คันแรกเลย Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา สำหรับรุ่นนี้นะครับ สีเทาแลมโบมีเฉพาะเกรด Z เท่านั้นนะครับ ในตัวเตี้ยแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปรับชมกันนะครับ คันนี้มีการตกแต่งโดยการใส่ชุดแต่ง เอส Sporty เพิ่มเติมนะครับทั้งคันเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับกระจังหน้าสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สำหรับเกรด Z ดูง่ายๆครับ นี่ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ครับ อันนี้เป็นยังไม่ได้ทำการโหลดนะครับ ใส่ชุดแต่งอย่างเดียวล้อแม็กเดิมๆของเกรด Z นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นซี่แบบนี้นะครับ พร้อม สีเงินดำนะครับ เป็นขีดนะครับ แบบนี้ตัดกัน ดุมตรงกลางนะครับ เป็นคำว่า ISUZU สีแดง นี่ครับ ยางเป็นของ Bridgestone นะครับ ดูราวิท ขนาดยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับ ทั้ง สี่ ล้อ ด้านข้างเป็น cab โฟร์แบบนี้ครับพร้อมสติ๊กเกอร์ ครอบกระจกมองข้างนะครับ มือเปิดสีเดียวตัวรถ คันนี้ก็จะเน้นซิ่งๆหน่อยนะครับ ฟิล์มจะเป็นฟิล์มเขียวทั้งคันเลย เป็นฟิล์มใสของไฮคูนะครับ นี่ครับ ภายใน ส่วนภายนอกก็ประมาณนี้ครับ สีเขียวๆแบบนี้ เกรด Z ครับก็ แถมดูด้านข้างก็จะเป็นหนังมาให้ทั้งชุดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหนังแบบนี้ แล้วก็มีพับกระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้า มาจากโรงงานให้แบบนี้เลย ล็อกกระจกนะครับ ล็อกรถ เปิดกระจกทั้งสี่บานนะ มีออโต้แค่หนึ่งจุดเท่านั้นคือฝั่งคนขับ นะครับ ประมาณนี้สำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินตะเข็บมาให้สีขาวแบบนี้ ฝั่งซ้ายจะเป็น multifunction นะครับ ในการควบคุมของวิทยุหน้าจอ ขนาด เจ็ด นิ้วตรงนั้นนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเกี่ยวกับ cruise control แล้วก็ปรับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ มาตรวัดตรงนี้ ถุงลมมีมาให้คู่หน้านะครับสำหรับ ISUZU ทุกรุ่นนะครับ เกรด Z ก็มีมาให้คู่หน้าเช่นกันครับเบาะเป็นเบาะ หนังนะครับ แล้วก็เป็น Coolmax นะครับ กระจายความร้อนได้ดีนะครับสำหรับ Coolmax มีเฉพาะในเกรด Z ขึ้นไป สีดำเดินตะเข็บสีขาวแบบนี้ เกรด Z ก็จะปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นแบบปรับมือนะครับ ยังไม่มีปรับไฟฟ้ามาให้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับหก speed เกียร์ถอยหลังก็ได้อยู่ข้างๆเกียร์หนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนี้ นี่นะครับ เวลาจะเข้าเกียร์ต้องยกนะครับ ยกขึ้น ยกขึ้นแบบนี้ นี่ครับ ภายในนะครับ เกียร์ Z ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฝั่งคนขับก็จะมีเดินตรงนี้ครับ เป็นสีเทาๆมาให้นี่ครับ สีเทา แบบนี้ เกียร์ด้านหน้าเปิดได้ กุญแจก็มีมาให้สองดอกเช่นกันครับแต่เกรด Z ก็จะมีระบบ Immobilizer มาให้นะครับคือการป้องกันการโจรกรรมนะครับ ส่งด้านหลังก็ คันนี้เขาพับเบาะมานะครับ พับเบาะเรียบๆไปแบบนี้ได้นะครับสำหรับ สี่ประตูทุกรุ่นนะครับก็จะมีแอร์อยู่ตรงนี้ ครับผม นี่ครับ เกรด Z ใส่ชุดแต่ง S Sporty นะครับ นี่ครับ S Sporty ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปรับชมคันคันต่อไปนะครับ สำหรับอีกคันนึงครับคันนี้นะครับเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ เกรด S แต่ว่ามีการเปลี่ยนไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี แบบนี้ปกติเกรด S นะครับจะเป็นไฟธรรมดานะครับไฟธรรมดาแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่คันนี้ทำการเปลี่ยนนะครับติดตั้งเพิ่มเติมเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี พร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ใส่ชุดแต่ง S Sporty ทั้งคันเช่นเดียวกันครับ กระจังหน้าไม่ได้ใส่นะครับคันนี้ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆของเกรด S นะครับก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านล่างเป็นสเกิร์ตนะครับ นี่ครับ พร้อมใส่ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดโหลดแล้วจัดทรงครับโหลดหน้าสองหลังสามมาพร้อมขนาดยางสองห้าห้าสิบนะครับขอบสิบแปด ล้อเป็นลายเวลแบบนี้นะครับ น็อตล้อนะครับ ดุมล้อเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ไม่ใช่น้ำเงินนะครับ นี่ครับ เกรด S ก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง พร้อมชุดแต่งด้านข้างนะครับ ครอบกระจก มองข้างสำหรับเกรด S ก็จะ มือเปิดนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้ เป็นดำด้านนะครับ ด้านบนก็มีสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้นะครับ ด้านหลังก็นี่ครับเกรด S ปกติเป็นไฟธรรมดานะครับอันนี้ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี Dual Sonic เปลี่ยนทั้งไฟหน้าไฟท้ายเลยนี่นะครับ เป็นโคมดำตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดด้านล่างก็จะเป็น ชุดแต่ง Sporty เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวไปรับชมภายในกันนะครับ นี่ครับ สำหรับคันนี้ก็เปลี่ยนเบาะหนัง เป็นดำตะเข็บ แดงนะครับ ทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งจอ Android คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ครับเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ นี่ครับ เบาะหนังก็จะเปลี่ยนให้เท้าแขนด้านข้างก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ของด้านหลัง นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับเกรด S เกียร์ออโต้นะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ออกรถอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เกียร์ออโต้เกรด S นะครับเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายใส่ชุดแต่งให้มีจอมีเบาะหนังนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ให้แบบนี้เลย สำหรับเกรด Z คันนี้ถ้าเกิดว่ามีล้อด้วยนะครับก็ดาวเท่ากันครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับว่า step แบบไหน สำหรับเกรด Z ก็ค่างวดก็จะสูงขึ้นนะครับ อีกคันหนึ่งคันนี้เป็น Space Cab นะครับ S เช่นเดียวกันคันนี้ใส่ชุดแต่งพร้อม ล้อแม็กจัดทรงให้นะครับนี่ครับสำหรับเกรด S ไฟหน้าธรรมดาครับใส่กระจังหน้าเป็นชุดแต่ง S Sporty ทั้งคันนะครับไม่มีไฟตัดหมอก แบบนี้ครับ แม็กนะครับเป็นใบพัด ดำเงินนะครับตัดกันพร้อมน็อตล้อดุมล้อคาลิปเปอร์เบรกนะครับเป็นสีดำทั้งชุดเลย พร้อมขนาดยางนะครับสองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปด ทั้งสี่ล้อนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งสติกเกอร์ฝาครอบเรียบร้อยมีคิ้วกันสาดครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้ด้านหลังก็นี่ครับ ชุดสเกิร์ตชุดเต็มนะครับพร้อม กล้องถอยหลังนี่นะครับ เหลือเวลาชมภายในกันนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้ นี่ครับ เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม เกรด S ก็มีแค่นี้นะครับปรับกระจกมองข้างมาให้นะครับไม่มีพับนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยเป็นแบบธรรมดา จะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับในส่วนของ multifunction หรือ cruise control หน้าปัดมาตรวัดเป็นแบบมาตรฐานนะครับนี่ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับตั้งบิดสูงสุดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรพร้อมจอ Android ขนาดเก้านิ้วนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับมีกล้องหน้ามาด้วยแบบนี้ นี่ครับ แคปก็เปิดได้เก้าสิบองศา แคปก็เปิดได้เก้าสิบองศานะครับ แบบนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจก็สามารถทักเข้ามา พูดคุยมาสอบถามได้นะครับสำหรับคันนี้ออกรถเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ แคป หนึ่งจุดเก้า เกรด S เกียร์ออโต้แต่งให้แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาครับ เพจ Facebook นะครับชื่อเพจ ISUZU บางบอนนะครับหรือว่าเป็น YouTube ช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้มี TikTok นะครับ TikTok ก็ ISUZU บางบอนเซลแมนเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวมีรถทำการส่งมอบนะครับเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปให้รับชมอีกนะครับ สำหรับสามคันนี้นะครับชอบแบบไหนมาพูดคุยกันได้ครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ